สวัสดีค่ะ วันนี้น้องๆแพะแกะของเรานะคะ เจออากาศฝนนะคะฝนตกทั้งวันเลยนะคะ อาหารเราก็ไม่ได้เตรียมมาให้นะคะไม่มีอาหารแต่เราจะมี มันตากแห้งให้เขาอยู่นะคะแต่ทีนี้เราจะให้เขากินอาหารของเราไปก่อนนะคะเพราะตอนนี้เราไม่มี ปล่อยแปลงหญ้าก็ไม่ได้นะคะ อาหารเสริมก็คือมันตากแห้งเห็นไหมคะท่านผู้ชม ยืนรอกันคือไม่ได้กินอะไรเลยนะคะตอนนี้ ฝนตกปล่อยๆตกลินทั้งวันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นมาม่านะคะ มาม่าของเรานะคะวันนี้น้องๆแพะต้องกินตัวนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสักพักนะคะเดี๋ยวเราก็จะให้มันตากแห้งนะคะเสริมไปนะคะตอนนี้แพะแกะของเรายังไม่ได้กินอะไรเลย ห้าโมงจะเที่ยงแล้วนะคะ เพราะเราก็ต้องยุ่งๆอยู่กับการ ดูแลวัวนะคะล้มนะคะ ก็คือให้อยู่แบบนี้ไปก่อนนะคะแพะแกะอยู่ได้นะคะ ฮะ อย่าง แล้วก็หลังจากที่เขากิน นี่นะคะมาม่าเสร็จ หรือว่าฟางแห้งแหละค่ะฟางที่เราเก็บไว้ให้วัวนะคะ ถ้าไม่มีอะไรกินเขาก็จะกินอย่างนี้นะคะอยู่ได้นะคะแต่จะให้เขาชอบเพราะว่าแพะแกะของเราเคยกินอาหารสดนะคะ อาหารแห้งก็จะมี ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะแต่ละสักพักเดี๋ยวเรามาให้นะคะ มันตากแห้งน้องๆแพะแกะชอบมากเลยนะคะ แต่นี้ก็ฟ้าเริ่มแจ้งแล้วนะคะไม่แน่นะคะ ตอนเย็นอาจจะได้ปล่อยเล็มหญ้าบ้างนะคะ วัวก็ให้ฟางเหมือนกันนะคะตอนนี้ จะมีปัญหานะคะคือเราจะไม่ค่อยมีอาหารนะคะ แต่ก็ได้เลี้ยงแล้วนะคะ แกะก็รอคอยอาหารนะคะแต่เขาอยู่ได้นะคะ รอกันใหญ่เลยค่ะท้องเหี่ยวท้องแห้งนะคะ นี่ก็จะเป็นพ่อพันธุ์ของเรานะคะ ไม่ได้กินอาหาร ก็จะกินประมาณนี้แหละค่ะ กินประมาณนี้เลยนะคะ ถามว่าอร่อยไหมก็ธรรมดานะคะ ดีกว่าอยู่เฉยๆนะคะ อาหารของน้องๆแพะแกะนะคะ สามารถอยู่ได้นะคะเดี๋ยวฝนซาหรือว่าฝนหยุดโอเคเราก็จะให้เขาไปเล็มหญ้านะคะ ตอนนี้ดูไปเรื่อยๆนะคะถ้าไม่หยุดเราก็จะมี ช่วงเย็นๆก็อาจจะเสริมมันตากแห้งนะคะ รอกันหน้าสลอนเลยนะคะรอเวลา